เปิดวาสนา 5 หุ้น รับแรงหนุนกระตุ้นการบริโภคจากภาครัฐ ในช่วงมกราถึงกุมภานี้ค่ะ 1. AH ให้ราคาเป้าหมายที่ 35 บาท พร้อมเดินหน้าขยายฐานในกลุ่ม EV จากฐานการผลิตในโปรตุเกส จีนและไทยค่ะ 2. CBG ให้ราคาเป้าหมายที่ 90 บาท รับแรงหนุนจากยอดขายในตลาด CLMV ที่เริ่มฟื้นตัวขึ้น และจะรับรู้รายได้เบียร์เป็นไตรมาสแรกค่ะ 3. โคโคโค ให้ราคาเป้าหมายที่ 10.70 บาท เนื่องจากน้ำมะพร้าวส่งออกจีนแรงกระฉูดต่อเนื่อง คาดจะสามารถทำกำไรในปีนี้ได้ถึง 993 ล้านบาทค่ะ 4. CRC ให้ราคาเป้าหมายที่ 48 บาท คาดว่าในปีนี้การบริโภคจะขยายตัวดีขึ้น และจำนวนนักท่องเที่ยวที่เพิ่มขึ้นค่ะ 5. GPSC ให้ราคาเป้าหมายที่ 57 บาท คาดว่าในปีนี้จะกลับมาดีขึ้นเรื่อยๆ จากราคาค่าไฟที่มีแนวโน้มปรับตัวเพิ่มขึ้นค่ะ